สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับเรานะคะ Samdesign ค่ะ วันนี้นะคะหนูก็จะมาพูดถึงงานสกรีนอีกหนึ่งแบบนะคะ หรือว่าเรียกอีกอย่างก็คือการพิมพ์ ดี ที จี นะคะ บริษัทเรา Samdesign นะคะ ก็จะมีเครื่องพิมพ์ดิจิตอลที่เป็นเครื่องเหมือนปริ้นรูปลงไปในเสื้อนะคะ เรียกง่ายๆก็คือเหมือนเครื่องเครื่องปริ้นรูปนั่นเองปริ้นลงไปในเสื้อนะคะสำหรับเสื้อตัวนี้ เป็นของลูกค้านะคะ การพิมพ์พิมพ์ ดี ที จี นะคะ หรือว่าการปริ้นนะคะ ตัวนี้จะเป็นหมึกก็จะคล้ายๆเหมือนพวกเครื่องปริ้นทั่วไปนะคะ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นหมึกสำหรับปริ้นลงผ้านะคะ หมึกตัวนี้ก็คือปริ้นลงไปเนี่ยสีมันค่อนข้างสดนะคะ เราจะใช้หมึกของอย่างดีนะคะ จะไม่นูนเหมือนงานสกรีนหรือว่าจะไม่เป็นหยาบๆนะคะ สามารถรีดทับได้นะคะ เพราะว่าเวลาเราปริ้นลงไปแล้วอ่ะสีมันจะซึมเข้าไปในเนื้อผ้าเลยนะคะ งานพิมพ์ตัวนี้หนูจะรับขั้นต่ำแค่หนึ่งตัวเท่านั้นนะคะ ไม่เหมือนงานสกรีนหรือว่างานปักของเรานะคะ ที่เราจะรับขั้นต่ำสิบสองตัวเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นงานพิมพ์ ดี ที จี เนี่ยเรารับขั้นต่ำหนึ่งตัวนะคะ เหมาะสำหรับลูกค้าที่อยากใส่เสื้อไม่เหมือนใครนะคะ หรือว่าอยากใส่เสื้อเป็นรูปหน้าตัวเอง หรือว่าเป็นรูปครอบครัวนะคะ ก็คือเอารูปมาให้เรา เราสามารถปริ้นออกมาให้ลูกค้าได้เลยนะคะ ตัวนี้แล้วก็ไม่เสียค่าบล็อก สำหรับลูกค้าที่อยากได้หลายๆสี สีเยอะๆ ค่อนข้างสกรีนหลายสี แต่ว่าทำเสื้อในจำนวนที่ไม่เยอะมากจำนวนน้อย เราก็จะไม่เสียค่าบล็อกนะคะ ตัวนี้ก็จะไม่เสียค่าบล็อกเหมือนกัน นะคะ ขนาดของการพิมพ์นะคะ มีหลายขนาดค่ะ เอ สอง เอ สาม เอ สี่ ราคาก็จะต่างกันที่ขนาดนะคะ ขนาดก็จะยิ่งใหญ่ราคาก็จะยิ่งสูง แล้วก็สีเสื้อ ส่วนใหญ่งานพิมพ์ ดี ที จี หนูจะแนะนำให้เป็นเสื้อสีขาว เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเห็นชัดกว่าเสื้อสีเข้ม แต่ถ้าเป็นเสื้อสีเข้มก็เห็นชัดเหมือนกัน เราก็จะมีน้ำยาอีกหนึ่งตัวลงให้ก่อน แต่ว่าราคาถ้าพิมพ์เป็นเสื้อสีเข้มที่ไม่ใช่สีขาวนะคะ เสื้อที่เป็นสีอื่นที่ไม่ใช่สีขาว ราคาพิมพ์จะสูงกว่าเสื้อสีขาวนะคะ เพราะว่าเราต้องมีน้ำยาอีกหนึ่งตัว เพื่อที่จะมาลงก่อนที่เราจะปริ้นลงไปได้นะคะ เพื่อที่จะให้สีเนี่ยมันสดหรือว่าสีเนี่ยมันมันพุ่งขึ้นมาจากเสื้อสีเข้มนะคะ สำหรับงานตัวนี้คือผ้า super comp นะคะ ผ้า super comp ก็คือเป็นผ้าเฉพาะของบริษัท Samdesign นะคะ เราจะใช้ผ้าตัวนี้คอกลมเนี่ยเราจะใช้ผ้าตัวนี้เพียงตัวเดียว เพราะว่าผ้าตัวนี้คุณสมบัติของมันนะคะเอ่อไม่หดไม่ย้วย สีไม่ตก แล้วก็ไม่ไม่ไม่เสียทรงนะคะ เสื้อจะคงรูปนะคะ ลูกค้าซักได้เลยไม่ซีดนะคะ ตัวนี้เพราะว่าเราคัดสรรหรือว่าเลือกมาให้ลูกค้าเป็นอย่างดีเป็นผ้าในแบบเฉพาะของบริษัทเราเท่านั้น แล้วก็ราคาเนี่ยไม่สูงมากนะคะ สำหรับราคาเสื้อเปล่านะคะของบริษัทเรา ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจ อยากจะผลิตหรือว่าอยากจะทำเสื้อจะเป็นงานพิมพ์ งานสกรีน งานปักนะคะ สามารถติดต่อเราเข้ามาได้นะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้เสื้อเป็นรูปหน้าตัวเองก็อย่างที่หนูแนะนำเลย คืองานตัวนี้เลยนะคะนำรูปมาให้เรานะคะ ส่งรูปมาเลยหนึ่งตัวขั้นต่ำแค่หนึ่งตัวนะคะ ไม่ใช่สิบสองตัวนะ แบบนี้คือหนูรับขั้นต่ำแค่หนึ่งตัวเท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจ ติดต่อเรามาได้นะคะ ทางที่อยู่ช่องทางการติดต่อนะคะ หนูจะขึ้นไว้ให้ด้านหน้าเลยนะคะ ว่าติดต่อเรามาทางไหนได้บ้างนะคะ สามารถติดต่อเราเข้ามาสอบถามเราได้นะคะสำหรับวันนี้หนูก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe นะคะ ให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ